สวัสดีครับ วันนี้นะฮะตามหัวข้อที่เป็นตัวหนังสือวิ่งครับ สมาชิก One Click สามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลด นะฮะสื่อที่เป็นสื่อที่ช่วยให้ ผู้ที่ ดูอุปกรณ์บนแผงวงจรต่างๆนะครับ คือ ยังไม่รู้จักอุปกรณ์ทุกตัวเนี่ยเราสามารถเข้ามารู้จักอุปกรณ์ทุกตัวผ่านสื่อที่ผมทำไว้นะครับ เรียกว่าเมาส์ชี้มีคำอธิบายนะฮะรวมทั้งเมาส์คลิกไดอะแกรม นะซึ่ง วันนี้จะมาสาธิตให้ชมกันนะครับ ตั้งแต่วิธีการเข้าไปโหลดใช้งานนะฮะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สมาชิก One Click ก็เข้าล็อกอินเข้ามาปุ๊บ นะฮะก็มาที่หัวข้อ iPhone นะฮะ เริ่มจาก ไอโฟน สิบเอ็ด ก่อนนะครับ ก็คลิกที่ ไอโฟน สิบเอ็ด นะฮะ จะมีหัวข้อในส่วนของภาคแอปพลิเคชันกับภาค Baseband นะสำหรับ ไอโฟน สิบเอ็ด Pro นะครับ คลิกที่ ไอโฟน สิบเอ็ด Pro แล้วมาที่หัวข้อไฟ พี พี วี ดี ดี Main นะ อ่ะพอคลิกเข้ามาปุ๊บก็จะเจอตำแหน่งของจุดวัดไฟ บน ในภาพนะครับในภาพที่เห็นนะฮะให้เรานำเมาส์มาชี้ที่ปุ่ม Extra นะฮะ แล้วก็ จะมีหัวข้อที่สองใต้ไดแกรมนะครับที่มีหัวข้อว่า ดาวน์โหลดเมาส์คลิก and mouse point นะครับ คลิกโหลดแล้วก็เซฟไว้ในเครื่องของเรานะครับ นะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ โหลดมาเก็บไว้ในเครื่องนะฮะแตกไฟล์มานะครับจะเป็นไฟล์ WinRAR นะฮะแตกไฟล์มาแล้วก็สร้างโฟลเดอร์ เก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับแล้วก็คลิกเข้าไปดูจะมีโปรแกรมเปิดใช้งานนะฮะเดี๋ยววิธีการใช้งานก็ จะนำเสนอหลังจากที่ผมอธิบายวิธีการเข้าไปโหลดให้เรียบร้อยอ่ะนะครับอันนี้คือสำหรับ ไอโฟน สิบเอ็ด ส่วน เมาส์คลิกไดแกรมในส่วนของภาค Baseband นะครับเราก็มาที่ หัวข้อนะฮะ สิบเอ็ด Pro Baseband นะครับ ก็ไปที่หัวข้อของไฟ V ดี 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 นะฮะ ศูนย์ วี แปด ห้า หัวข้อแรกเนี่ยฮะก็คลิกหนึ่งครั้ง นะครับแล้วนำเมาส์มาชี้ที่ ปุ่ม Extra นะฮะก็จะมีหัวข้อดาวน์โหลดเมาส์คลิก and mouse point อันนี้จะเป็นไดแกรมนะครับ ก็คลิกเข้าไปแล้วโหลดเก็บไว้เช่นกันนะฮะก็สามารถที่จะ ดูเส้นทางไฟผ่านไดแกรมนะครับพอคลิกเข้าไปก็จะไปที่จุดวัดไฟบน แผงวงจรนะครับก็ พวกอาการไม่มีสัญญาณโมเด็มเฟิร์มแวร์หายอะไรต่างๆนะฮะจุดวัดไฟจะอยู่ในนี้ ทั้งหมดนะครับจุดที่สำคัญสำคัญแล้วก็มีอัปเดตเรื่อยๆนะฮะอ่ะอันนี้สำหรับ ไอโฟน สิบเอ็ด Pro นะครับทีนี้กลับมาดู ไอโฟน สิบเอ็ด นะฮะอ่าก็ นำเมาส์มาคลิกที่หัวข้อ ไอโฟน สิบเอ็ด นะครับ ไปที่หัวข้อ Application นะ ไฟที่ผมตำแหน่งของการเก็บไฟล์ดาวน์โหลดอยู่ที่ วี ดี ดี main นะครับนะคลิกที่ วี ดี ดี main อ่าอันนี้จะเป็นภาพจุดวัดไฟบนในภาพนะฮะภาพบอร์ดจริงนะครับ แล้วก็นำเมาส์มาชี้ที่ปุ่ม Extra นะฮะก็คลิกที่ดาวน์โหลด เมาส์คลิก and mouse point ตรงนี้จะมีสื่ออยู่ สอง ตัวนะครับ ตัวหนึ่งจะเป็นเมาส์คลิกไดอะแกรมอีกตัวหนึ่งจะเป็นเมาส์ชี้มีคำอธิบายบนอุปกรณ์นะฮะอ่ะก็คลิกเก็บไว้นะฮะสร้าง Directory สร้างที่เก็บไฟล์ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เวลาเรียกใช้จะได้สะดวกในการใช้งานอันทีนี้มาดูหัวข้อที่มาดูสื่อที่ผมทำขึ้นมานะครับสำหรับเมาส์คลิกเมาส์คลิกและก็เมาส์ชี้นะฮะนะครับ ดูในส่วนของ ไอโฟน สิบเอ็ด นะฮะ อันนี้เป็นเมาส์ชี้มีคำอธิบายใน ไอโฟน สิบเอ็ด นะครับ นะฮะ ก็จะเห็นอะไรบ้างนะครับ นะ ก็จะเห็นตั้งแต่เรานำเมาส์ไปชี้บนอุปกรณ์นะฮะอ่ะ ชี้บนอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เช่นขา connector ก็จะมี ชื่อหรือรายละเอียดบอกขึ้นมานะครับนะคืออุปกรณ์ทุกตัวนะครับบน ไอโฟน สิบเอ็ด เราสามารถชี้ได้หมดนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวผมขยายภาพให้ใหญ่ขึ้น อันนี้นะครับในส่วนของ ไอโฟน สิบเอ็ด เริ่มตั้งแต่ ตำแหน่งของ connector นะครับนำเมาส์ไปชี้เนี่ยก็จะโชว์ชื่อของอ่าโชว์หน้าที่นะครับว่า connector เนี่ยเป็นรหัสอะไรนะฮะทำหน้าที่อะไรนะฮะเป็น connector ของกล้องหน้านะครับแล้วตัวหนังสือแถบสีแดงทั้งหมดนั้นคือชื่อของไฟที่ เข้าไปเลี้ยงในขา connector ต่างๆนะครับเอาง่ายๆว่าถ้าเราเห็นในลักษณะนี้แสดงว่า connector นี้มีไฟมาเลี้ยงถึง ห้า ชุดนะครับที่จะทำให้กล้องหน้าเนี่ยกล้องหน้าจะทำงานได้ต้องใช้ไฟถึง ห้า ชุดนะครับ อ่ะหรือ connector ตรงนี้จะเป็น super wide นะฮะหรือ ultra wide นะครับเป็นเลนส์มุมกว้างเนี่ยก็จะใช้ไฟถึง สี่ ชุดนะครับ อ่ะ connector นี้ก็จะเป็น wide นะครับนะเลนส์ wide นะ ultra wide หรือ super wide เนี่ยจะมีขนาดที่ เลนส์ที่มุมกว้างกว่านะครับก็ เลนส์ wide นะอันนี้จะมีไฟเลี้ยงถึง หก ชุดเลยทีเดียวนะครับ นะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นพวก connector ที่เป็นเกี่ยวกับ Face ไอ ดี นะฮะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็น connector เกี่ยวกับระบบเซ็นเซอร์นะบางตัวก็ มีเส้นทางไฟไม่เยอะนะครับ แล้วแต่ว่าความสำคัญของ connector แต่ละตัวนะ พวก ลำโพงเสียงเรียกเข้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะอยู่ในลำ connector นี้นะครับ ชุดจับแสงเซ็นเซอร์แสงนะฮะพวกเวลาเอามือมาบังหน้าจอแล้วหน้าจอดับ หรือแนบหูแล้วหน้าจอดับก็จะอยู่ในชุดเซ็นเซอร์นี้รวมทั้ง Face ไอ ดี ก็มีอยู่ในเซ็นเซอร์นี้ด้วยนะครับ ไมค์ Bias ไมค์ ไมค์สามนะครับ ก็จะอยู่ในใน connector นี้ด้วยนะครับ นะส่วนอุปกรณ์อื่นๆนะครับนำเมาส์ไปชี้ นะก็จะมีคำอธิบายนะเราก็จะเห็นว่าใน ไอ ซี แต่ละตัวจะมีไฟเข้ามาเลี้ยงนะครับอ่ะผมให้ความสำคัญกับเรื่องไฟเป็นหลักนะครับในการทำสื่อต่างๆนะอ่ะอันนี้ก็อันไหนที่ไม่มีไฟสังเกตง่ายๆนำเมาส์ไปชี้แล้วไม่มีตัวหนังสือสีแดงแสดงว่าอุปกรณ์นั้นไม่มีไฟเลี้ยงนะครับ อาจจะเป็นแค่ตัวผลิตความถี่อย่างเงี้ยตัวเป็นตัวผลิตสัญสัญญาณนาฬิกา นะ หรือ อันนี้ก็จะเป็นตัว Flash Memory นะครับ เม็ด แนน นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น connector ของจอนะครับ ดูนะฮะ connector ของจอใช้ไฟเยอะมากนะครับ จะมีไฟถึง สาม ชุดเลยทีเดียว นะฮะเพราะว่าในจอนี้จะมีชุด backlight อยู่ด้วยนะครับ มี ชุดแสดงผลของจอด้วยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นชุด backlight นะครับ ใน backlight ชุดนี้จะมีเฉพาะใน ไอโฟน สิบเอ็ด นะฮะ อุปกรณ์ที่เห็นในกลุ่มที่เมาส์ชี้นี้ใน ไอโฟน สิบเอ็ด Pro สิบเอ็ด Pro Max จะไม่มีนะฮะ รูปแบบของการผลิตแสงสว่างของจอจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง นะ ซึ่งจะแตกต่างกับ ไอโฟน สิบเอ็ด นะ อ่ะ อุปกรณ์อ่ะอย่างเงี้ยถ้าเรานำเมาส์ไปชี้แล้วมี สีเขียวที่เป็นแถบนี้ทั้งทั้งหมดนะครับเนี่ยเราสามารถกดค้างเพื่อจะดูเพื่อจะเลื่อน scroll เมาส์ขึ้นมานะครับ เพื่อจะดูว่า ไอ ซี แต่ละตัวในกลุ่มนี้คือ ไอ ซี ทำหน้าที่อะไร ถ้าเป็นในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกัน ผมก็จะทำให้เห็นการวางอุปกรณ์อยู่ในกลุ่ม แถบสีเดียวกัน อาจจะอยู่คนละฝั่งของบอร์ดนะฮะแต่ทำหน้าที่ร่วมกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดปลีกย่อย นะแต่ละตัวมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับนะไม่ใช่เฉพาะแค่แค่ชี้แล้วแค่บอกว่าหน้าที่แต่เห็นเส้นทางไฟด้วย นะ อ่ะเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งของบอร์ดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว ยู สี่พันสี่ นะฮะตัวนี้จะเป็น Regen Driver นะครับ Regen Driver ก็คือตัว ไอ ซี ที่คุม Face ไอ ดี นั่นเอง นะฮะ ยู สามพันเจ็ด นี้ก็จะเป็น ไอ ซี เอ่อ power ของกล้องนะครับภายในก็จะมีวงจร Step Down Regulator นะฮะจะสังเกตว่า ไอ ซี Power มันคือ ไอ ซี ที่ทำหน้าที่จ่ายไฟให้กล้องโดยเฉพาะเลยนะครับ สีแดงๆที่เห็นนี้ นะฮะมีทั้งไฟเข้า คือถ้าไฟเข้านั่นคือไฟที่ทำให้ ไอ ซี ตัวนี้ทำงานได้ ไฟออกก็คือผลผลิตจาก ไอ ซี ตัวนี้ นะครับอันนี้ก็จะเป็น ซี พี ยู ก็จะบอกรายละเอียดถึงหน้าที่ ซี พี ยู ตัวนี้นะครับเป็น ซี พี ยู แบบไหนรูปแบบไหนนะฮะ อ่ะอันนี้ทีนี้ไฮไลท์สำคัญอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขอย่อขนาดจอให้เห็นสองจอนะฮะ ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่ เมาส์ชี้บนอุปกรณ์ที่เป็น พวก L นะฮะหรือ Inductor Coil ต่างๆ ตรงนี้นะครับนะลองดูนะครับแค่เรานำเมาส์ไปชี้บนอุปกรณ์เนี่ยนะครับซึ่งเป็น Inductor อ่า Inductor Coil หรือในกลุ่มของการสร้างไฟบัค เราคลิกหนึ่งครั้งนะครับจะสังเกตนะผมคลิกที่จอ ด้านซ้ายบนนะครับนะผมคลิกที่จอด้านซ้ายบน ก็ อ่ะจะมีการวิ่งนะครับลิงก์เข้าไปในชุดวัดไฟของจออีกจอหนึ่งนะฮะถ้าเรามีจอเดียวนะฮะจอที่จอที่สองจะมาทับจอแรกนะฮะเราจะต้องอ่าซ่อนจอแล้วก็มาดูอีกหน้าหนึ่งซึ่งอาจจะ ดูได้นะครับแต่ว่าความอรรถรสในการดูอาจจะไม่สะดวกเท่ากับการดู สองจอพร้อมๆกันในเวลาเดียวกันนะฮะเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ทุกตัวที่นะฮะอ่ะสมมุติว่านำเมาส์ไปชี้แล้วบอกว่ามีคำว่าเมาส์ชี้และคลิกนะฮะจะลิงก์ไปที่ One Click เพื่อดูจุดวัดไฟที่ผ่าน C หลายๆตัวสามารถเข้าไปดูไดแกรมนะฮะเข้าไปดูวงจรนะฮะรวมทั้งคลิปวิดีโอต่างๆที่มีการอธิบายหน้าที่ของการทำงานของไฟแต่ละชุดนี้นะครับเราคลิกหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะวิ่งเข้าไปใน อ่าอีกจอหนึ่งเลยนะครับอ่าคือจะลิงก์เข้าไปในจุดวัดไฟเลยเพราะฉะนั้น ภาพที่เห็นก็ละเอียดในระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่คลิกเข้าไปจะเห็นละเอียดกว่านะครับอ่าอย่างเงี้ย นะครับเป็นไฟบัคศูนย์เงี้ยนะครับเป็นไฟต้นทางของวงจรบัคเลย นะครับเราก็จะเห็น รายละเอียดปลีกย่อยนะอ่ะ ก็อันไหนที่เป็นรายละเอียดที่มีแถบสีผมทำให้จนสุดทางเลย นะครับเอาเป็นว่าเมาส์ชี้มีคำอธิบายนะครับไม่แค่เพียงคำอธิบายอย่างเดียวเพราะเราสามารถคลิกเข้าไปแล้ววิ่งเข้าไปในจุดวัดไฟใน One Click ได้อีก นะอันนี้ก็จะเป็นสื่อที่ทำให้คนที่จะ ต้องเจองานซ่อมนะครับอย่างน้อยก็จะได้เก็บรายละเอียดเพื่อ เข้าถึงปัญหาได้รวดเร็วขึ้นนะครับต้องก็ต้องทำความเข้าใจแล้วครับว่าเครื่องแพงค่าซ่อมก็มีโอกาสเก็บค่าซ่อมได้แพงนะครับเพราะว่าเราซ่อม เราประเมินราคาการซ่อมตามราคาเครื่องด้วยนะครับก็คงต้องเป็นอย่างนั้นละนะฮะในยุคนี้นะครับอ่ะรายละเอียดอื่นๆนะครับ อันนี้ขอยกตัวอย่างตัวนะครับ อย่างนี้ตัวนี้เป็นตัวผลิตไฟ วี ดี ดี Boost นะครับ เราก็สามารถที่จะคลิกปุ๊บ ก็จะวิ่งเข้าไปใน นะฮะ เส้นทางของไฟ วี ดี ดี Boost ได้เลย เราจะได้เห็นว่า วี ดี ดี Boost มีไฟอะไรบ้าง นอกจากนั้นเรายังสามารถดูไดแกรมดูวงจรผ่านปุ่ม Extra ได้อีกนะครับ ถ้ามีคลิปวิดีโอเราก็ดูคลิปวิดีโอได้อีก นะ อันนี้คือเงื่อนไขที่ เราสามารถ นำเมาส์ไปชี้และก็คลิกนะครับทั้งชี้ทั้งคลิกได้เลย ชี้ก่อนแล้วก็ค่อยคลิกนะครับ นะชี้เพื่อดูหน้าที่ก่อนนะครับ ชี้เพื่อดูหน้าที่แล้วอันไหนคลิกได้ก็จะถ้าอันไหนคลิกได้จะมี ลูกศรนะครับอันทานโทษ มีดอกจันสองดอกจันสองจุดนะครับนะฮะแล้วอธิบายว่าจุดนี้คลิกเข้าไปได้ถ้าจุดไหน ไม่สามารถคลิกเข้าไปได้ก็ไม่ต้องคลิกนะครับเพราะว่าไม่ได้ทำลิงก์ไปใน One Click แค่บอกหน้าที่และ รายละเอียดของอุปกรณ์ตัวนั้นว่าทำหน้าที่อะไรนะฮะเราเก็บตั้งแต่ภาค เอ พี ไปจนถึงภาค Baseband Connector ทุกตัว นะครับอุปกรณ์ทุกตัวที่สำคัญอันไหนที่ทำงานเป็นกลุ่มเรา ลิงก์ให้ทั้งชุดเลยนะครับอ่านะครับไม่ว่าจะเป็นภาค เอ พี และก็ภาค Baseband นะอันนี้คือเมาส์ชี้มีคำอธิบายใน ไอโฟน สิบเอ็ด นะฮะเดี๋ยวเรามาดู ไอโฟน สิบเอ็ด Pro นะครับจริงๆ สิบเอ็ด Pro ผมทำก่อน ไอโฟน สิบเอ็ด นะ แต่เนื่องจากว่านะฮะเนื่องจากว่า ไอโฟน สิบเอ็ด Pro กับ ไอโฟน สิบเอ็ด เนี่ยมันมีโครงสร้าง ของระบบ อุปกรณ์อ่าของอุปกรณ์ที่แตกต่างกันนะครับเอาเป็นว่าประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แตกต่างกัน นะฮะ และแน่นอนเราจำไม่ได้แน่นอนนะครับใน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะว่ามันมีความแตกต่างกันในอุปกรณ์อะไรบ้างเพราะฉะนั้น นะครับในการนำ การโหลดสื่อเมาส์ชี้มีคำอธิบายไปดูเนี่ย ก็จะช่วยให้นะครับมือใหม่เนี่ย หรือมืออาชีพนะฮะเอาผมผมขอพูดตรงนี้เลยว่ามืออาชีพก็จำเป็นต้องดูเพราะถึงเป็นมืออาชีพก็ไม่ใช่ว่าจะจำหน้าที่ของอุปกรณ์ทุกตัวนะอาจจะเคยชินกับการทำงานซ้ำๆในจุดเดิมๆแต่ถ้าเจอจุดใหม่นะครับ นะฮะแล้วจะยกเปลี่ยนบอร์ดอย่างเดียวก็คงไม่คุ้มแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นการเข้าหาจุดเสียบางทีจุดเสียต่างๆก็อยู่ตรงหน้าในหน้าเรานี่แหละในการซ่อมแต่ทำไงให้เราถึงจุดเสียได้รวดเร็วนะครับยิ่งรู้เยอะก็จะแก้ปัญหาได้รวดเร็วขึ้นนะอ่ะลองดูนะครับอันนี้จะเป็นเมาส์ชี้มีคำอธิบายของ ไอโฟน สิบเอ็ด Pro นะฮะลองนะครับลองถ้าเป็นกลุ่มนี้เนี่ยนะฮะเห็นไหมว่ามีคำว่า คลิกนะครับคลิก อ่า แล้ววิ่งเข้าไปในจุดวัดไฟผมจะคลิกให้ดูหนึ่งครั้งนะครับคลิกปุ๊บนะสังเกตจออีกจอหนึ่งนะครับ มันก็จะลิงก์เข้าไปในจุดวัดไฟซึ่งละเอียดกว่าแค่เมาส์ชี้นะฮะเมาส์ชี้เป็นแค่คำอธิบาย แต่รายละเอียดในอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นจุดวัดไฟอย่างละเอียดเราจะได้เห็นอะไรบ้างนะครับเห็น ตำแหน่งของอุปกรณ์เห็น C เห็นเส้นทางของเนี่ยนะครับ อ่า L อย่างตรงนี้มี L ทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ แต่ที่เราเห็นมี L สาม ตัวแต่ภายในมี L อีก สอง ตัว รายละเอียดเหล่านี้ทำไว้ให้ทั้งหมดแล้วนะครับนะเพียงแค่เข้ามาดูเมาส์ชี้ แล้วก็สามารถคลิกเข้าไปได้นะฮะอันนี้จะเป็นเมาส์ชี้ของ ไอโฟน สิบเอ็ด Pro นะครับ การวางตำแหน่งของ iPhone สิบเอ็ด กับ สิบเอ็ด Pro จะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย นะฮะแล้วอย่างที่บอกนะครับว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของอุปกรณ์ ที่มีการใช้งานเนี่ยจะมีโครงสร้างที่แตกต่างกันอ่ะเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเอามาตรฐาน ที่เหมือนกันในบางจุด มาใช้กันได้ แต่ที่แตกต่างกันเราเอาจะเราจะเอาจาก iPhone สิบเอ็ด มาใช้กับ สิบเอ็ด Pro หรือ สิบเอ็ด Pro Max ไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าโครงสร้างแตกต่างกันแบบฟ้ากับเหวเลยอ่ะนะฮะ โอเค ทีนี้ที่เรามาดูสื่อที่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ดูกันให้ครบครบครบใกล้ใกล้ใกล้อ่า ไม่ต้องครบทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวโหลดโหลดไปใช้งานเนี่ยได้ได้ดูกันครบถ้วนอยู่แล้วนะฮะ เอาเป็นว่าทุกๆอุปกรณ์นะครับอ่ะอย่างเงี้ยนะครับในภาค baseband นี้สำคัญนะฮะแค่เราคลิกไปนะครับไอเนี้ยพวกอุปกรณ์เหล่านี้ละมีผลกับอาการสัญญาณหาย IMEI หายโมเด็มเฟิร์มแวร์หายอะไรต่างๆนี่ครับเนี่ยเราคลิกไปปุ๊บลองดูนะครับ อีกจอหนึ่งนะฮะดูจอเนี่ยมันจะวิ่งเข้าไปในจุดวัดไฟในภาค baseband ทันทีเลย นะเราก็จะได้เห็นรายละเอียดของ จุดวัดไฟอย่างละเอียดในภาค baseband นะฮะอ่าสมมุติว่ามีแค่ C ตัวเดียวที่ช็อตเนี่ยเราก็ วิ่งเข้าหาปัญหาของ C ที่ช็อตได้อย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้ก็คือ เมาส์คลิก นะฮะเมาส์คลิกบนอุปกรณ์แล้วก็วิ่งเนี่ยเมื่อกี้ผมคลิกที่ แอล สี่ศูนย์สี่ คลิกปุ๊บมันจะวิ่งมาจุดวัดไฟใน บอร์ดของ iPhone สิบเอ็ด Pro โดยทันทีนะครับ แล้วก็ยังมีคำอธิบายมีไดแกรมมี อะไรต่างๆที่ละเอียดกว่าแค่ภาพที่เห็นภาพที่เห็นเหมือนซ่อมด้วยภาพแต่ละเอียดกว่าก็คือมีวงจรประกอบ นะอย่างจุดนี้เนี่ยเราก็สามารถดูวงจรประกอบได้นะครับอันนี้ผมกำลังคลิกวงจรประกอบในภาค baseband นะฮะ อ่ะเราก็จะเห็นในส่วนของจุดวัดไฟเส้นทางไฟที่ผมทำเป็นแถบสีไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นสื่อที่เรียกว่าเมาส์คลิก นะฮะเมาส์คลิกเมาส์ชี้อะไรต่างๆเดี๋ยวเรามาดู อีกจุดหนึ่งนะครับดูอีกจุดหนึ่งซึ่งเป็น เมาส์คลิกไดอะแกรมนะฮะเมาส์คลิกไดอะแกรม สักครู่นะครับเดี๋ยวผมโหลดภาพขึ้นมา เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเมาส์คลิกไดอะแกรมใน iPhone เอ่อ อันนี้จะเป็น ไอโฟน สิบเอ็ด นะครับ ไอโฟน สิบเอ็ด นะ นี่ก็จะเป็น ตำแหน่งของการนำเมาส์มาชี้ที่ไดอะแกรมนะฮะนำเมาส์มาชี้ที่ไดอะแกรม จะเห็นว่าทุกๆเส้นทางเนี่ยนะครับ อย่างอันนี้จะเป็น วี แบต นะครับ ไฟ วี แบต อ่ะเดี๋ยวเราสามารถคลิกเข้าไปแล้วเข้าไปในจุดวัดไฟได้เลยนะครับ หรือ วี ดี ดี main หรือ วี ดี ดี boot หรือเส้นทางของ line switch นะครับ หรือทุกๆเส้นทางที่ นะเมาส์สามารถชี้แล้วก็มีแถบ นะขึ้นมาเนี่ยนะครับ ทุกๆจุดสามารถ จะ ชี้แล้วคลิกได้หมดเลยนะครับแต่เดี๋ยวเวลาคลิกนะครับ ถ้าถ้าทำจอเดียวเนี่ยนะครับ เวลาคลิกแล้วหน้าไดอะแกรมจะถูก ทับไปนะฮะผมขอเปลี่ยนไปเป็นสองจอให้เราเห็นแล้วกัน นะ ฮะ ฮะดูนะครับ ผมกำลังจะคลิกเส้นทางไฟ วี แบต นะฮะใน ไอโฟน สิบเอ็ด ผมคลิกหนึ่งครั้ง ก็จะ มีลิงก์นะครับ อีกจอหนึ่งวิ่งเข้าไปในจุดวัดไฟใน ไอโฟน สิบเอ็ด โดยทันทีนะครับ ซึ่งจุดเริ่มต้นก็มาจากตำแหน่งของขั้วแบตเตอรี่นั่นเองนะฮะ ตรงบริเวณนี้ นะฮะอันนี้คือผมนำเมาส์มาชี้ที่ขั้วอ่าอ่าลายไฟนี้นะครับ หรือ วี ดี ดี main นะฮะ เราคลิกปุ๊บ เห็นไหมฮะ อีกจอหนึ่งก็จะวิ่งมาที่ วี ดี ดี main เลย อันนี้เราเรียกสื่อนี้ว่าเมาส์คลิกไดอะแกรมนะฮะ คือคลิกปุ๊บจะวิ่งเข้าไปใน จุดวัดไฟ นะไดแกรมนี้ก็จะช่วยให้เราเข้าใจเส้นทางระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่คลิกเข้าไปจะเห็นเส้นทางที่ละเอียดกว่า แล้วก็ยังสามารถเข้าไปดูในส่วนของคลิปวิดีโอที่ผมอธิบายบางคลิปเอออาจจะเกือบถึงชั่วโมงหนึ่ง นะหรือบางคลิปก็อาจจะแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีแล้วแต่ความสำคัญของเส้นทางไฟ นะฮะแล้วก็ยังเห็นวงจรอ่าอย่างอยากรู้ วี ดี ดี main ของ ไอโฟน สิบเอ็ด คัดมา แยกเฉพาะมา ยี่สิบเจ็ด หน้าของ หนึ่งร้อยห้า หน้าของวงจร เราก็สามารถเข้าไปดูเส้นทาง วี ดี ดี main ได้ นะครับ ทุกอย่างอยู่ในสื่อ One Click ทั้งหมดเลยนะอยู่ในสื่อ One Click ที่ที่ทุกคนที่เป็นสมาชิกเข้ามาดูได้เลยนะครับ ไม่มีกั๊กนะครับ ไม่มีกั๊กไม่มีอ่า ไม่มีเก็บรายละอ่าไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มเมื่อมีการเพิ่มรุ่นใหม่ๆนะฮะยังเท่าเดิมนะครับ เท่าที่ มีการแจ้ง ต่างๆ รายละเอียดต่างๆไว้นะครับ อันนี้ก็คือรายละเอียดอลองยกตัวอย่างจุดหนึ่งนะฮะอ่ะลองดูนะครับ อย่างไฟ วี ดี ดี boot เนี่ยคลิกปุ๊บอ่ะก็จะวิ่งเข้าไปใน ตำแหน่งจุดวัดไฟใน วี ดี ดี Boost โดยทันทีนะครับ เอาเป็นว่าทุกๆจุดนะครับ ทุกๆจุดที่สำคัญสำคัญนะไฟชื่อใหม่ๆ ที่เรายังไม่เคยได้ยินใน iPhone ก่อนหน้านี้ ก็จะมาอยู่ใน iPhone สิบเอ็ด เป็นต้นมาเนี่ย เราจะเห็น เราจะได้รู้จักไฟชื่อใหม่ๆ มากขึ้น อันนี้เป็น iPhone สิบเอ็ด นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูไดแกรมของ iPhone สิบเอ็ด Pro กันบ้างนะครับ อ่ะ อันนี้จะเป็นไดแกรมของ iPhone สิบเอ็ด Pro นะฮะ คือ iPhone สิบเอ็ด Pro เนี่ยจะไม่มีไฟ VBAT นะครับ นะฮะ จะเริ่มต้นที่ไฟ วี ดี ดี main เลย เนื่องจากว่าในในแบตเตอรี่เนี่ยนะฮะ มีวงจรภายในที่เขาผลิตไฟ วี ดี ดี main ออกมาจากขั้วแบตเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะลดขั้นตอนบางอย่างลงไปนะฮะ อ่ะ พอคลิกไปปุ๊บนะครับ อีกฝั่งหนึ่งของบอร์ดอันนี้คือบอร์ดของ iPhone สิบเอ็ด นะฮะ เราก็จะเห็นว่าที่ขั้วของแบตเตอรี่เนี่ยนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือตำแหน่งของไฟ วี ดี ดี main เลยนะฮะ ก็จะมีโครงสร้างที่แตกต่างกันนะครับ จุดวัดไฟต่างๆ ก็จะการวางตำแหน่งอุปกรณ์ก็แตกต่างกันเมื่อเทียบกับ iPhone สิบเอ็ด นะฮะ จุดวัดไฟหลายๆ จุดก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกัน อย่างที่บอกว่านะครับว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีความแตกต่างกันนะฮะ แต่เราไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะเราทำสื่อไว้ให้ทั้งหมดแล้วนะครับ อย่างลายสวิตช์คลิกปุ๊บก็จะวิ่งเข้าไปในจุดวัดไฟในลายสวิตช์เราได้เห็นเลยนะครับว่าลายสวิตช์เนี่ยวิ่งจากไหนไปไหนบ้างนะฮะ อ่ะ อันนี้ก็ ก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติม อ่ะ รายละเอียดปลีกย่อยอีกมากมายนะครับ เอาเป็นว่าเราสามารถทุกๆเส้นทาง ทุกๆเส้นทางที่เมาส์ชี้แล้วมี pop-up ขึ้นมาทุกๆจุดเราสามารถคลิกเข้าไปในจุดวัดไฟ ในจุดวัดไฟย้ำนะครับ จะมีวิดีโอ มี เอ่อ มีวงจร มีไดแกรมนะฮะ มีสื่อปลีกย่อยที่ ที่จะช่วยให้เราเข้าใจง่ายขึ้นอีกนะครับ อันนี้ก็คือเมาส์คลิกไดแกรมของ iPhone สิบเอ็ด Pro เดี๋ยวเรามาดูอีกจุดหนึ่งครับ เมาส์คลิกไดแกรมในภาค baseband ของ iPhone สิบเอ็ด Pro นะฮะ อันนี้จะเป็นเมาส์คลิกไดแกรมของ iPhone สิบเอ็ด Pro นะครับ ซึ่งอาทิตย์หน้านี้เดี๋ยวจะมีเมาส์คลิกไดแกรมของ iPhone สิบเอ็ด ในภาค baseband อันนี้ผมกำลังเปิดภาพภาค baseband ให้เราชมกันนะครับ นี่คือไฟสำคัญสำคัญนะ ในไฟเหล่านี้แหละมีผลเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ ในเส้นทางไฟเหล่านี้ มีผลเกี่ยวกับ หนึ่ง สัญญาณ สอง อิมมี่ สาม โมเด็มเฟิร์มแวร์นะฮะ อ่ะ อ่า ลองยกตัวอย่างนะครับ สักจุดหนึ่งนะฮะ อ่ะ ไฟชุด ชุดนี้นะครับ คลิกปุ๊บ เห็นไหมฮะ อีกจอหนึ่งก็จะวิ่งเข้าไปในจุดวัดไฟนะฮะ เราก็จะเห็นตำแหน่งของจุดวัดไฟก็มองง่ายๆนะฮะ จุดวัดไฟก็จะเป็นแถบสีนะครับ แถบสีที่อยู่ในภาพของสื่อ One Click นะครับ สักครู่เนี่ยคือจุดวัดไฟนะเราก็จะได้มองเห็นตำแหน่งอุปกรณ์หรือตำแหน่งถ้ามันมีการเชื่อมต่อของอุปกรณ์ตรง เอ่อ interposer หรือรอยต่อตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เนี่ยเราจะได้เห็นอุปกรณ์ที่เป็น C นะฮะ ได้เห็นเส้นทางไฟได้เห็นลายไฟใต้ขา ไอ ซี ต่างๆนะครับอ่ะเดี๋ยวลองคลิกอีกจุดหนึ่ง นะฮะไฟที่สำคัญสำคัญนะครับอย่างไฟนี้มีผลกับสัญญาณโดยตรง นะครับไฟชุดนี้ นะฮะดูสังเกตนะครับนำเมาส์ไปชี้มีเส้นทางไฟวิ่งเข้าอุปกรณ์ปลายทางเยอะมากเลยนะครับคลิกหนึ่งครั้งอ่ะก็จะวิ่งมาที่ จุดวัดไฟใน One Click โดยทันทีนะครับ เพราะฉะนั้น สื่อนี้นะฮะ สรุปง่ายๆเลยนะครับอำนวยความสะดวกสำหรับคนที่ไม่อยากเรียนรู้เรื่องวงจรเยอะนะครับแล้วก็อยากจะเก็บงานซ่อมกรณีที่เจอปัญหาปลีกย่อยนะครับไม่อยากจะเจอ ไม่อยากจะ ปล่อยผ่านเรื่องอาการเสียนะฮะ คือสามารถวิเคราะห์อาการเสียด้วยตนเองได้ นะครับ สื่อต่างๆเนี่ยผมก็พยายามทำลากเส้นให้เห็นนะฮะโดยที่ไม่ต้องคลิกหลายๆครั้งนะครับ หลายๆจุดเนี่ยมันจะอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับถ้ามีโอกาสเข้ามาดูแล้วจะเห็นว่ามันมี รายละเอียดปลีกย่อยเยอะนะครับขอยกตัวอย่างเป็นจุดสุดท้ายนะครับ ก็ เส้นทางไฟที่สำคัญสำคัญนะอ่ะอย่างเส้นทางนี้ก็ สำคัญเหมือนกันนะเส้นทางนี้ เส้นทางนี้นะครับคลิกปุ๊บก็จะวิ่งมาในจุดวัดไฟใน One Click เช่นเดียวกันอันนี้ก็ยังอยู่ในภาค baseband นะครับเพราะฉะนั้น ผมจะทำทั้งไดอะแกรมภาค baseband ทั้งไดอะแกรมภาค เอ พี ทั้งเมาส์ชี้มีคำอธิบายและหลายๆจุดในเมาส์ชี้มีคำอธิบายบนอุปกรณ์สามารถคลิกเข้าไปใน One Click ในลักษณะที่เข้ามาดูในลิงก์ของจุดวัดไฟต่างๆได้มากขึ้นด้วย นะครับอันนี้ก็คือรายละเอียดปลีกย่อยนะฮะ โอเคก็สรุปนะครับว่าใครที่เป็นสมาชิก One Click เข้ามาโหลดได้เลยนะครับตั้งแต่ เริ่มต้นของหัวข้อนี้นะฮะของคลิปนี้ผมบอกวิธีการแล้วนะครับว่าเข้าไปโหลดยังไงนะครับโอเคนะครับไม่รบกวนเวลามีค่าแล้วนะครับนะฮะราตรีสวัสดิ์ทุกท่านสวัสดีครับ